เดินเข้ามาโดนเตะพับในก้มเหรอจับกดตีจบยก3สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้ไปดูมวยใหญ่ๆครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์2561 140 ปอนด์กางเกงสีแดงนี่แหม่เก๋าเลยครับนักชกจากดินแดน 1,860 โค้งก็คือแม่ฮ่องสอนครับตอนนั้นอายุ 24 ปีครับก็คือปิ่นเพชรศิษย์เจ๊แดงแม่เสียเปรียบรูปร่างครับแต่เก๋ากว่าอายุ 24 โอ้โหเดินมาเป็นชุดแล้วครับโอ้ยทั้งฮุกทั้งอัปเปอร์คัตมาเยอะเลยจริงๆวันนั้นโอ้โหโลตัสสอทักษิณครับจากชลบุรีอายุ 19 ปีแม่ยกหนึ่งก็โดนลุยอย่างนี้แล้วครับ มาเป็นพายุบุแคมเลยแต่ว่ายังยืนหยัดอยู่ได้ครับอาจารย์ธวัฒน์รังสยารมณ์เป็นกรรมการบนเวทีวันนั้นเดินครับยังเป็นฝ่ายเดินโลตัสเดินปิ่นเพชรปิ่นเพชรปิ่นเพชรโอ้ยแม่ฤาษีบทยาสับศอกปักลงไปแล้วก็แทงเข่าเสยโอ้เลือกออกอาวุธแล้วครับหมัดขวาลงแล้วโอ้โหมาชุดนี้ครับไม่ไหวต้องนับ8แล้วครับอาจารย์ธวัฒน์รังสยารมณ์ให้โอกาสนับ8ครับมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าอยู่ที่ความเก่าครับสาดแข้งซ้ายกับซ้ายไม่ได้เปรียบเสียเปรียบโดดเตะแล้วครับโอ้ขณะที่โลตัสก็พยายามที่จะสวนหายมึนหายเมามาหายหมัดเมาหรือยังเอาดันออกมาโอ้โห หมดยกครับมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีกัน นี่แหละครับมาเป็นชุดเลยชุดใหญ่โอ้โห มาเป็นพายุบุแคมแล้วก็แทงข่าวลูกนี้สับศอกบดยาลงไปอีกทีหนึ่งโอ้ยเรียบร้อย กลับมาชมกันต่อครับ3ยกผ่านแม่โดนนับ8ไปเสียหายเลยครับโลตัส ครับห้างใหญ่ เดินใหญ่ๆเลยครับ140 ปอนด์ขณะที่ปิ่นเพชรนี่ได้เปรียบแล้วครับยก2นี่ได้นับ8ไปจบยกนี้ครับท่านผู้ชมครับยกที่3ดูว่าอะไรเกิดขึ้นเข้ามาจะลุยอุยโดนศอกสวนกลับเข้ามาแม่ความเก่าของแกครับปิ่นเพชรนักชกซ้ายซ้ายยาวซ้ายยาวกันโอ้โหแม่หันหลังให้เลยครับโลตัสแต่ว่ายังเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาใช้แรงปะทะครับสูงยาวกว่ามาจะปล้ำตีจะจับตีครับแม่เป็นมวยซ้ายยาวซ้ายยาวแต่ว่าวันนี้ซ้ายไม่ออกฤทธิ์ครับทางด้านของโลตัสเดินดันออกมาครับอาจารย์ธวัฒน์ขยับครับขยับโดนขวา ชิงออกก่อนครับ แม่เร็วกว่ากิ๊กหนึ่งสับศอกศอกศอกหนึ่งศอกสองแล้วก็กระจับจะหมุนจะกระชากจะตีจับตีโอ้เรี่ยวแรงไปไหนหมดครับโลตัส ลูกพี่ของทางด้านโลตัสครับบอกว่าเดินลุยต้องลุยนะครับไม่มีอะไรจะเสียโดนนับ8ไปยก2ยก3นี้ต้องเอาคืนให้ได้ถ้าคืนไม่ได้ก็เนี่ยต้องเอาคะแนนให้ได้3 4 5ครับแต่ว่า3 4 5สภาพอย่างนี้แม่หมดหรือเปล่าขยับเข้าไปครับโลตัสขณะที่ปิ่นเพชรแม่สายตาดีแล้วก็สวนด้วยขวา ลงโทษเลยครับลงล่างจะจับโอ้โหเรียบร้อยแม่เตะล่างแล้วก็ขึ้นบนอาจารย์ธวัฒน์รังสียารมณ์ครับจับเลยครับไม่ต้องนับแล้วครับมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีจบยกนี้ครับยก3แม่กระชากลูกนี้ครับเต็มลำไส้เลยครับยัดไส้ใส่เลยมาเตะล่างก่อนแล้วก็ จบอย่างนี้แหละครับเรียบร้อยเลยวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับจากลูกนี้สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ